กลับเข้าสู่การแข่งขันรอบ Face to Face ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีผลงานมาแล้วมากมาย เวจี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่อปืนครับไพวัฒน์พิพัฒน์ธาดาครับ AKA เวจีครับ
และก็ทั่วบ้านไม่อยู่เพียบเพียบสไตล์วาจามันไม่เรียบเรียบไม่ต้องพูดว่ารักถ้าเธอไม่รักรักในอิสระอุปสรรคเอาก็มาได้ครับ
ตอนนี้สังคมมันวุ่นวายมาก
ละและสันติวาจาจากงามวงวานมาถึงเด็กรามผมอยากฟังคุณคำรามแบบแรปไม่ใช่ฟรีสไตล์นะแต่แรปที่คุณเขียนมา
ยับ
ขอมาดิอยากจะให้โดนบันดาลมา
โย
เขาฟรีสไตล์ใส่ผมประมาณ3 verse นะผมงัดกับเขาเยอะเหมือนกันเพราะเขาฟรีสไตล์มาผมก็ฟรีสไตล์กลับไง แต่สนุกนะวันนี้เพราะเจอเด็กหลักๆฟรีสไตล์มาบอกอ่ะฟรีสไตล์มาฟรีสไตล์กลับ ผมขอให้คนนี้หน่อยแล้วกันนะ คนนี้เขา คนเนี้ยยอมรับนะโอเคเขาฟรีสไตล์เก่งแต่สิ่งที่ผมชอบคือ energy และความหิว อะไรแล้วเวจีเนี่ยพอแรปเสร็จปุ๊บผมก็หันไปมองทุกคนทุกคนก็ เข้าใจใช่ไหมอ่ะโอเคกูให้ได้นะถือว่าทุกคนนะเข้าใจนะว่าสิ่งที่ต้องการเป็นงี้
ทำอย่าบอกเขาเจ้ามันคือสิ่งที่มึงทำมีคนบอกไม่ชอบไม่ต้องฟังไม่ต้องบอกกูหรอกกูปัดทิ้งไปเป็นพัน
ไปว่าเขาไว้ครับพี่เหมือนแบบใช้ auto-tune แล้วก็เบื่อการแบบแรปเดิมๆแล้วก็พวกพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับผม กูได้สร้อยแล้วเว้ยจะมีคนรู้จักกูมากขึ้นแล้วเว้ยเว้ย
ครับ
ในยามค่ำคืนที่มันมืดดับไม่มีแสงนำทางชีวิตจะตกอับตูมันอัปลักษณ์อยู่ในทุกช่วงขณะที่ใครหลายคนนั้นยังคงจะรัดอยากมีหนทางที่สดใสเป็นประกายแต่ทำได้เพียงรอคอยแค่ความตายชีวิตมันสูญสิ้นหมดความหมายน่าเสียดายวันนี้ไม่ได้ใช้ให้มันคุ้มกับมันลายเจ็บและทุกทนที่ยังมีลมหายใจอยู่ขณะที่คนข้างกายบอกให้สู้ต่อไปเธอฟอร์ตั้งคำถามมีชีวิตอยู่เพื่อใครหันมองข้างหลังมีลูกเมียอยู่นั่นไงพ่อและแม่ยังรอคอยความสำเร็จในทุกครั้งที่ตื่นขึ้นยังไม่ได้สินผมใบเสร็จทองทุกเส้นเงินสำรองที่เคยเก็บเป็นเพลงจะหมดแล้วว่าสักวันจะดังเด่นบอกตัวเองหากความตายคือความสุขกูก็พร้อมจะหันหลังให้ชีวิตที่คงอยู่แม้ฉันชีพวาวายแต่เพลงของกูยังก้องกูให้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่มันยังคงหลงเหลืออยู่
มีต่อไหมพี่
ทุกคนที่มาที่เนี่ยเว้ย มันเชื่อว่ายังมีความหวัง และกูก็เชื่อเว้ยว่าสักวันต้องถึงฝันเพราะในเมื่อเว้ยยังมีคนอยู่ข้างหลังกูทำไปเพื่อเงินไม่ได้ให้พวกมึงมานั่งขำขัน และทองที่กูใส่กูเปลี่ยนเป็นเพลงจนหมดแล้ว เงินในบัญชีกูมีเป็นล้านมันหมดแล้ว กูยอมขายวิญญาณให้กับเพลงจนหมดแล้ว ถ้าปีนี้กูไม่ดังกูจะไม่ยอมอีกแล้วเว้ย Show me the money สานฝันให้กูสักทีดิวะ
Okay, man, you okay? You okay? I feel you. I feel you. Yo, you good, man? You good, bro? Yo, shit, man. Okay, bro. Let's go. Let's go. Peep. Let's go. Man up, man up, man up, man, man up. Let's go. Let's go. <laughs> Respect, respect, respect. Okay.
เพราะเขาแรปดีมากนะเขามาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบผมเห็นแบบ อารมณ์เหมือนแบบมีกลิ่นของความเป็น fucking hero นิดนึง แล้วผมแบบโหมาไว้แล้วเขาก็ ผมก็บอกให้เขาแรปอีก แล้วเขาก็พูดบาร์หนึ่งที่ทำให้แบบคิดผมมากผมแบบกูขายทองทำเพลงไปแล้วกูใช้เงินหมดทุกบาทที่กูมีแบบเหมือนเขาแบบไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ย แบบเขาแบบแลกทุกอย่างกับมันอะ แล้วผมเข้าใจว่าผมก็ทำอะแล้วผมเข้าใจว่าแม่ง รู้สึกแย่ขนาดไหนที่แม่ง broke อะแล้วแม่งต้องเอาเงินมาทำเพลงอีกอะไรเงี้ยมันมีแค่แบบความหวังอะแบบถ้าสมมติเราใช้เงินก้อนสุดท้ายปีนี้หมดไปกับเพลงแล้วจนไม่เหลืออะไรแล้วอะแล้วผมก็แบบรู้ว่าเขาแบบเขาพูดจริงเว้ยผมว่าเขาแบบพูดจริงเพราะทุกอย่างแม่งผมให้สร้อยเขาเขาร้องไห้กระโดดกอดผมปากเกือบแตกอะ แม่งแบบเป็น moment ที่สุดจริง
ให้ขยะเจ็บ
ไม่เป็นไรโอเคนิดหน่อยเย้ นิดหน่อยแค่นี้
และ rapper อีกคนที่จะมา face to face เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่กำลังมาแรงในขณะนี้ K a c l e t
สึกจะเซาซีซอกแซกไม่มีเหตุผลกูสนแต่สาวสาวสวยสวยที่ให้กูเสพ
แค่ได้ผ่านกำบังจนขาดกำลังถึงใครจะด่า
เพราะวงการจะพาไปทัวร์กูบอกว่าอย่าไปกลัวขอโทษที่ทริปนี้พลิกชีวิตพี่ อย่า
พี่ขอไม่
เอาอีกใช่ไหม อย่าเมื่อมีปากพวกกูก็พูดพูดพูดในสิ่งที่พูดพูดไม่ดูพวกกูจะพูดดูถูกที่สารรูปเป็นคู่ปรับกับยมมาทูตกูพูดกูสั่งมึงเป็นขี้มูก อย่าให้กูพูดตีตูดมึงเหมือนกับลูกให้กูหยุดมึงคงต้องอธิษฐานและกระเป๋าที่ถูกพูดความจริงเข้าไปประกาศที่ศาลเล่นมึงเอาให้สุดพูดถึงกูมึงคงต้องเล็งให้ถูกเช็คที่ attitude มองที่หน้ากูก่อนจะตั้งคำถามและก็เอาไปพูดอยู่กับเพื่อนพูดอย่างหมาก่อนจะเมาแล้ววูบนินทาพูดเหมือนว่าแรปกูมีปัญหาบอกว่าเราไม่กูดพูดคำพูดในสคริปต์ที่มึงท่องจำไม่ต้องมาพูดให้ได้ยินสักนิดให้มึงละออไปคิดว่าน้ำลายบนลิ้นมึงคงเก็บมันเอาไว้ในเว็บไซต์ไปให้พ้องฟังหน้าตาที่มึงจ้องว่าคล่องกันอ่ะบอกเลยว่ากูไม่ขัดกูขัดช่วงเดียวแค่ตอนที่บ้องตันไอ้พวกตีนแดงแต่น่องดำ Show me the money และกูพูดมึงต้องฟัง Shut up
กูมาที่นี่มาปล่อยรามไปสู่มันอสูรลายสุรามต้องโฟยไม่ละใจแล้วกูจะแรปไปจนกว่ากูตายรามดีมอนไอโนได้กูนั่งเครื่องบินมารับตั้งแต่ภูเก็ตมันไม่แน่กว่ากูจะสำเร็จไปมาจากบ้านฟ้าฟ้าไปทำตามฝันกูแม่งต้องอดทนกูน่ะใส่
ฟังขึ้นมาแล้วมาแล้วโทษทีโทษที เอาอีกทำการบ้านมาอีกนะสู้ๆนะครับ
With my G on the mesh ฟันขับปกติวุ้นวุ้นสตาร์ททูบิกินมาทันไรกันนอนตำนี้เลย I can tell อะไรมันเจอไปทางซิลิ on show me the money มึงเข้ามาดูดิ คำที่กูพูดมีเหตุผลแต่มึงไม่สเกิร์ตดูกัน yeah เป็นเหมือนเนื้องอกที่มันกำลังเลื้อรัง yeah กูได้แค่พูดเอามิตรพูดและนานาจิตังนะลงท้ายด้วยธรรมะธรรมังธรรมโมสังฆังอย่าเชิญอาราออนมีที่นี่เลยจะละบิมึงเข้ามาดูสิ yeah สวยแบบอิโลกิก็ดูแต่ของดีมึงได้ไปดิกี้ yeah
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้นะสู้นะครับ อายุเลย
14ครับ
14สุดยอดเลย ก็เหมือนเด็กทั่วไปแหละแต่เขามีไฟคนนี้เขามีไฟแรงในใจเขาเขาทำการบ้านมาดีมากจังหวะเขาดีหายใจดีไม่มีพลาดไม่มีกระตุกกระตักเนื้อหาตรงเป๊ะแล้วเขาพูดเกี่ยวกับสร้อยด้วยว่าอยากให้พี่มาคล้องผมก็คล้องเลยอุ้มเขาลอยเลย แล้วมันตัวเบาถ้าตัวหนักๆก็ไม่อุ้มหรอกตัวมันเบาดิ
และตอนนี้ก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการออดิชั่นครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์วงการแรปของเมืองไทย ที่มี rapper ร่วม 2,000 คนเข้าออดิชั่นในครั้งนี้ จำนวนสร้อยเหลือน้อยลงทุกที และจากจำนวนคนที่เหลืออยู่ตรงนี้ ใครจะได้ไปต่อ ติดตามช่วงหน้าใน Show Me The Money
ตอนกูหอบเงินล้านพวกมึงก็ได้แค่มอง
ว่าดื้อที่รู้ไม่เท่าทันแต่เพลงของกูมีกูที่เข้าใจ
จะจีบเธอมันคงยากก็ได้แต่นั่งทำใจจะยอมมาคบกันดีๆหรือจะให้พี่ต้องตบจูบ